รวมสื่อที่อยู่ในตัวเราที่จะไปติดต่อกับสื่อภายนอก
นายกเทศมนตรีเมืองชุมพรเป็นประธานทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมทำบุญนับหมื่นคน โดยพิธีทำบุญตักบาตรดังกล่าวได้มีขึ้นบริเวณถนนปรมินทร์มันคาช่วงหน้าตลาดสดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีพิศาลนิลยกานนท์นายกเทศมนตรีเมืองชุมพรเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช
ที่จะรู้จักสำรวม อวัยวะของเราก่อนก่อน
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยก่อนที่จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดชุมพรและเจ้าอาวาสวัดโพธิการามได้กล่าวสัมโมทนียคถาเนื่องในวันเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพ เดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สวัสดีปีใหม่เด้อ สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ ปี ที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีทมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจก็ยังยืนอยู่
กินมีอิ่มบางมื้อมีอดบางมื้อก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนาก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี
สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
แล้วปีใหม่ก็มามาเพิ่มชีวิตชีวาทุกปี พรใดที่ดีๆตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน
กินกินได้กินดีกินแซ่บอีหลีมีกินไว้ก่อน นอนนอนหลับสบายนอนตื่นสบายหายใจคล่องดี
ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การ มีกำไร
ให้ความรักดีเรื่อยไป
ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย
นางงามสวยเกินใครๆ
ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เอ่ย ร่ำรวยเนอ
เอาโหฉลองปีใหม่หน่อยแล้ว เอายังเอายัง ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยและทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร
ให้ความรักดีเรื่อยไป
ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย
นางงามสวยเกินใครๆ
ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เอ่ย
สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆสวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ สวัสดีให้ดีสมใจ ประเทศไทยจง